สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขทุกคนสบายดีส่องน้องมินนี่พี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
แม่มินนี่กำลังจะตักแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
เอาสองถุงเลย
พักค้าบ่พักค้าแน่ว่าซั่น
น้ำ
แม่น้องมอกำลังเผาผักกระเดา
โอ้
โดย แซ่บๆพี่น้องเอ้ยหมดจอมากินนำกันเด้อจ้า
โอ้ยแกงหน่อไม้เป็นหม้อ
อืมตอนนี้ทีมงานแม่น้องมอดกำลังเต็มอยู่ข้างตารางพี่น้องเอ้ย อืม
ว้ายเราก็กินผักกระเดา
ผักกระเดาเผาหรือว่าลวกหรือว่าหยังล้น
ล้นเอา
ล้นผักกระเดาพี่น้องเอ้ย
กินแกงหน่อไม้ สุดยอดแซ่บ อาหารบ้านเฮา
พี่น้องสังเกต โอ้ย หมดมาเด้อหมดจอมาพี่น้องหมดจอมา
ปลาโต
ก็เจ้าก็ซื้อทิพขาวมาดอก
มาเลยมากินข้าวเพิ่นนะพี่น้องเขาเจ้าถือข้าวมา
เพิ่นถือขาวมาห้องน้ำใหม่ก็ไปหานำกันพี่น้องเอ้ย
โอ้โหเพลง
อีนั่งกะสี
มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้อยู่เฮือนน้องมอด
เฮ้กะยักยัก
น้ำกินมามา
กิน
อ้าโต
เจ้าของกินมาน่ะตายเจ้า
ไปแต่งโตเลย
กะยังว่าบ่กิน
ถ่ายก่อนบ่
โอ้ยแม่
ลงมือ
อุ้ยเลยจะเห็นที่อันเด้อ
เกือบ
คุณน่ะ งาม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 
ใช้แม่ใหญ่แบน
เอิ้นได้แม่ โอ้ยเด้อ
อืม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  คนสิป้อนดอก
มาเด้อพี่น้องผู้ขาขอซิมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ซีมเลย ถ้วยบ่มีปากกาได้ย่ายนั่นน่ะ
เมื่อวาน
เอ้ย ค่ะ
เออนั่นแล้วโจมออกรถ โจมออกรถจังไร ของหมูย่อยใส่
ยาไม่นัดมาเด้อ สองคน
เออเอาเบิดบ้าน
มาเด้อพี่น้อง
เขานาง
นี่เด้อ
แซ่บแซ่บ
ข่าวไปปะ
หนูเยี่ยมเขา
กินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
เอาไปตีเผาประมาณตีเผา มาเด้อพี่น้องกินข้าว เอาแม่เดี๋ยวนะ สบายพี่น้อง เอาเฮ้ยเอาตีเผา
มาไหมเฮ้ย
เอา ข้าวข้าว
น้องเยี่ยม
อ้าโทษติเผามี
น้องไม่น้องเยี่ยมไปหา
บ่แล้วข่อยญาติเขากินโลด
มาสอนยายอ้วน
มาเถาเอ้ย
ซุ่มกันอยู่ใต้ต้นขี้เหล็กพี่น้อง มันแดดมันฮ้อนอยู่เทิง
ไม่ได้จะกลับไปจังอ่ะ
ตำหุงได้เนาะผักบก
ไปลูก
ที่มาข่าว ที่แรกว่าที่บ้าหงน้ำไรโน่มาตำ
อย่าไปเถอะ
ตอนกูจะเอาอันนู้นน่ะ
ไว้ไม่ไปกินน้ำปลา
มาแม่แม่หน่อย
ปะโน่เราไปทำ
มาเร็ว
เดี๋ยวนี่
สบายดีพี่น้องเอาคือแม่แม่กันนู้นนะมันนี่
เอาโตนลงเลยขัวเลย
น้ำมากินบ่
มาแม่
พักอีกยังนี่นะ อ่า เฮ้ยลูกสะใภ้เมื่อแล้ว
ยัง นี่เขาคืองาม
เนาะ
เวียนานี่
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
เรื่องเขาแล้ว
แกงหน่อไม้น้ำกัน
มันเป็นเขาเสียบ้านเนี่ย
ยังยัง
นี่นะคะของ
น้องอยากมาจังนะ
นะคะของ
มันบริวารพระหัสบ่ มันอันนี้
อืม อันนี้มีอันนะ
ยังอยากเห็นอะไร ฮะ
กาเกิดแพ้เนาะ
แต่พอกินผัดไปหนาๆ
เกิดหมอบ่น่ะ คือมันใหญ่แท้
นั่นแหละทีมงานทุกอย่างนะไม่ใช่บ่แหละ คือเป็นมาทางฝุ่นคือว่าห้องขนาดเนี้ย
คือบ่บอกเอาเสร็จมาถึง
ลงกินข้าวเพื่อน อาม่ายังปีงปาง
เป็นงานคนไข่มาหาได้นะ
ฮะ
ทีมงานแตกไพ่แตกมัน
อืม
ปลามาหาเงาส่ง ปัญญามาแล้วตะบุญนะ หาหนุ่นมาเลยค่ะ ไม่ใช่ประหารมาเลยค่ะหาหาหาอืม
ส่วนไปตำโจกมืออื่นนี่นะ
ไผเฮ้ย
โรงเรียน
อืม
ลูกไผมานะ
ไปเจอ
ไปต้องอยู่ว่ามอไซค์
จักกับจักอ่ะ นี่แหละนี่แหละคือจัก
บ่กินแต่มอน่ะ
อีเมียถ้าส่งครับ
ส่งมาแล้ว
ส่งมาแรกอยู่แล้ว
ส่งซะเฮ้ย
ไปส่งอยู่ใต้สะบัด
จงน้ำพอบ้าน
ส่งมาบ้าน
เออ
ส่งบุญนะ
มาส่งน้องบ้านไปส่งน้องแต่งนะ
ได้
กับข้าวพอบ้านคือว่า
มันถ้าบอกไปตัวจะว่าจะได้ก็จะเผื่อทำไมกันนะ
ไปช่วยบ่
ไปหาหวยได้นี่
ตัวแล้วเฮ้ย
หัวใช้หนึ่งหัวบ้านเฮา
ไปห้าง
แกกินข้าวไปห้าหน่อไม้บ่
เข้าเข้า
โอ้ยหนึ่งเขาชุกหรอกเขาไป
หวยใหญ่นี่
เข้าทางเนี่ย
อืม
มามาเขา
เข้าทาง
นอนหนกพาอยู่เข้าไปปลุกหมูมาเงี้ย
ตั้งแต่บกินปลาคาสองคน
อืม
พิกรรม อืม เออมันการพิกรรม อืม
สองคนนี่เนาะ
แล้ว มื่อนะใส่สองคำสามคำหูซึกแล้ว
ลองอยู่จักบาท
ฮะ
เป็นจังเสีย เราบ่เตี้ย
อืมอืม
มาลองบ่ คันคันเป็นระบาดในพระเสียคาคาสโลม
โอ้ยคันมันพิษเนาะมากินใกล้แบบนี้มันก็มีส่วนแล้ว
มันจะกินเนาะ
เออ ของกินมันเนาะ
กินน่ะมันเป็นทำแต่กูเป็นหยังมาแม่นกูมันพิษกระบูนได้มาแม่นพิษกรรมกูนะ คือเป็นเฮ็ดคือการค้าคนนั้นคือ
มันเป็นอะไร
เป็นพิษต่างหาก
อืม
คันกินเข้าไปน่ะ
อืม
มันไม่
พันเก้าปวดเก้ามาหัว
ฮือบ่ได้ไอ้นั่นอันนี้ดอกหักกินแล้วเป็นโรคนั่น
อืม
จังคอจังว่าพิษกรรมนั่น
อย่ามาเนาะ เข้ามา
ไหนเอามาแต่มาซื้อก็ไม่ให้
โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ย
ทั้งเพชรทั้งแซ่บเด้
อืม
ไปได้แก่ หายเด้สิหายได้นี่ เพชร ได้ได้บักผิดคือใส่ลายแท้
มาปีกจึก
โอ้ย
โลละเก้าบาทพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ลาบันนกระดอกกระเดียจนหอนเถาะ
ดำบอกกินบ่
กินแล้วเลย
มันก็พอมันน่ะไปเบิ่งบ่น้ำเรื่อง
อ่า
อืม ไปเห็นกันอยู่ไปตรงวิ่งมากทหารก็มาหามากกับไผ แต่อันน้อยก็ เราเขาสิว่าจะเอากระเป็น แม่นพี่น้องนี่บ่ว่าจะบ่แม่นแล้วก็เอาไปโลด
อืม
ไผ
แต่เนาะ เขาสิเอาไปเฮ็ด
อืม
เอาไปโลดเราบ่แม่นพี่น้องเฮา
เห็นมาเรา
เขาว่าจะออกมัน
อืม
อ๋อ เป็นยังไง
มันเผ็ดอ่ะ เขานั่งอยู่เป็นป้าผู้ชายมาสี่หนาเธอลบปรับหมดแน่ มึงอย่าแล้วกูมากับลาแฟนคนเลยเป็นเหตุได้หรอ
อย่าพาน้องรอร้อย
ขึ้นไปยังไง
ตั้งเพชรตั้งแซ่บว่าซั่น
มันไปเอามา ตั้งมาจะใส่
เอาอย่างมา
หลังไหน
อืมพักกระดาษมาเอามา มาลวก
เราจะทำสิ่งนั้นลบปรับเลยเถอะ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บควันออกหู
เอามาไปเอามาไป
แบบว่าแบบว่า
เอาเรามาแต่ตึกแฮซะครับ
คน
ทั้งเพชรทั้งแซ่บงานควันออกหูเลย
อืม
เขาว่าว่า
ตอนนี้
นั่นอยู่นั่นนี่ ที่นั่งอัน อันนั้นเรา
โอ้คนน้อยนี่เลาะอยู่
แวนมาเลยเต็มปากแวนเลย
ว่าให้ไปเอามาลูกไปหาลูกเราอ่ะฉันลานระดับ
กินยังร้อยน่ะ
เรา หน้าเราข้างหน้าเราไปเลย
พี่มาเอาน้ำข่อยพี่
ไปเลยพี่นาง
ทงเสือข่อยไหม
ตา
บอกมึงเฮา
อืมเออไอ้คน
อืม
บอกมึงเฮาว่าสิแว่อันนี้
เขาว่า
โอ้ยนาไปกุบอันนั้นถ้วยเด้อ
เขาเขาว่าเขาชอบอย่างนี้เขาฟังเราว่า
โปะ
นั่งไปแน่
เออ
นั่งลง
ตัวแสบ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงหน่อย
มา
ไปยัง
มาจะเอาตัวจิ้มมาจากไหนตัวนั้น
อื ม
เรากินมั้ง
นั่งลง
นั่งลงมาดินั่งลง
กินอยู่หนู
นั่งลงลูก
หึ
นั่งลง
บ่ได้เห็นคนที่หายเด้
กินบ่ร้อย
คนบ่คนบ่กินเผ็ดเนาะ
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
คนเอาบ่กินบ่จะมาจับกล้อง
กินก่อนบ่เบิดดอก
ต้องไปก็ฮอดบ่กินบ่ไปหรอก
คนคนกินเผ็ด
ขอเผ็ดค่ะ
เรากินมั้ง
กินอยู่
ฮะ อืม เลยกินเยอะ
เอาไปป้อน
แต่ว่าเอ็ม
อืม
อืม
เอาเอาเอาเบิ้งคนหา
หนังมัน เพื่อนพ่อจะใส่ได้ทาน
นั่นจะนะ
มากินของกูอืม
ลายอยู่พี่นาง ปลาคาเจ้าน่ะ
เอาไปบายปนันจะกินด้วยใจเหรอ
มือล้างมือเห็ดไว้ก็เก็บมาผ่าเขาเนี่ย
อืมอืม อืมบอกเลย มาสั่งที่พระเราเนี่ย
ว่าได้ปลาคาน่ะมาผ่าเออ <laughs> บอกกินให้เก็บบ่
ไปให้อีก
อืม
ได้กิน
ใส่นั่งเก็บให้ดอก
อีนุ่นเก็บ
ห่วยแม่
สิป้อนลูกสาวพี่น้องค่ะเป็นมือกล้องให้
โอ
ไม่ไม่นี่ก่อน
้จะแขนหมูบ่ให้หมูอ้วนนะนี่นะเห็นนะ
นั่งตักก่อนพี่ไว้ ห้องน้องห้องห้องไปมิน มาห้ามผูกินทำไมอะเจ้าผู
ได้ไข่ตกบ่เผ็ด
ตัวป่วนพี่น้องเอ้ย
เผ็ดน่า กินบ่ไข่ กินได้เผ็ดนะ
ผักเต็มถาดผักแนน
แนว
ใบสกระเดาเฮา โอ้ตัวแสบเฮา
ขอจะยังยอมขอจะกินยอมยอม
กลางวงโลด
ยอดติดตาแล้วลูก
อืม
อืมผงดงแล้ว
สิทธิ์บาปโลดเอ้าเห็ดลงไปแล้วนะพี่น้องเอ้ย
พอแล้วนะเห็นมันมีฮะ
กินเลย
เอาโลด
แต่ท้อง
เต็ม เบิดคูเบิดคูเบิดบางโลด
อืม
อืม โอ้ <laughs>
ครับ ฝรั่งอันนี้ให้ ขอไปห้ามื่อนะคะ
เออ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเห็น
ได้เครื่องหมอไปกับยาลา แต่ของนี่นะ
มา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 
หัวยังก็ ยาลา หอยใช่ปะ
ไปหาหอย
อยากไปจักเถื่อไป
ไปค่ะ
บ่บ่บ่ บ่มึง
มามาไปซื้อ
บ่มึง นอกจากว่ามันสิมีมีอันพ้นทกก็เรือ
ดิน
คนเจาะลาย
เพชรแห้งพี่น้องเอ้ย
แทงมันก็ออกมันเหรอ
ปานในน้องมี่มันหูดปักขา อาหารบ้านนอกพี่น้องแกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง เมนูต่อไปก็ รอชมคลิปเด้อพี่น้องเด้ออาจจะเป็นอาหารทะเล โบน้องดำ
ถ้าอยากปลาหมึกน้ำเมื่อบ่
ไปอยากปลาหมึกน้ำเมื่อเด้อโยนสูงเมนูต่อไปก็ลงสนามบอลเฮา น้องดำมากินบ่
หากินบ่น่ะ
มาไหมครับ
ไม่อยาก
สังเกตพักพี่น้องเอ้ยเต็มถาดเลย
ก็กินของปลาหมึกหนึ่ง
น้ำแข็งน้ำแข็งยังบ่
อื่นสิไปกินแต่เบียร์เชียร์บอล
มาดูจอก
ไอ้ยาพี่นางจัดไปขอบสนามเฮา
อืม
ไปเราเด้อเฮือนซุยน่ะ
ยังบ่ขึ้นมาอ่ะ
เออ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 
เย็นทิพย์ทำเอาจอกมา
ส่วนลูกไผ่ไปนำ โอ้พี่น้องเอ้ยลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีแม่งบ่สักครู่ทุกคนพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี